เริ่มงานฝีมือ ทำแก้เหงา กะว่าจะทำเสื้อคลุม อันนี้ตัวเล็ก แกะลายมา หวังว่าน่าจะเสร็จได้ใส่ ตัวนี้ก็ อันนี้ก็เหมือนจะเล็กไป หรือถักไปหรือไป จนว่าไหมเป็นขนหมดแล้ว ก็เป็นคนถักไม่เก่งเท่าไหร่ บางตัวทำก็ใส่ได้ บางตัวทำก็ใส่ไม่ได้ แต่ก็จะพยายามทำให้เสร็จ เห็นตัวอย่าง ไปเห็นตัวอย่างที่เขาทำ น่ารักดี ส่วนเข็มนี่ก็ยังไม่เคยใช้ 4 เข็มเพิ่งเคยใช้เป็นครั้งแรก ส่วนมากจะใช้แต่สายเคเบิล ยาวๆ แบบนี้สะดวกดี ขนไป ไว้ที่บ้านที่เมืองไทย กะว่าจะไม่มาเราจะไม่ได้ใช้ เพราะว่ามือชา ไปไปมามามันก็เหงาเหงาเบื่อเบื่อไม่รู้จะทำอะไร ก็เลยต้องมานั่งถักเล่นๆไป ก็ คำนวณไม่เป็น ถักไปวัดไปวัดไปกับตัวเอง บวกลบคูณหาร ไม่เป็นอะว่าจะต้องใช้กี่เซนกี่ มิลอะไรอย่างเงี้ย จะต้องใช้เข็มขนาดไหน นี่ตัวอย่างที่เขาทำก็เข็มเบอร์5ไหมเส้นใหญ่ ของเรานี่ใช้ เข็มเบอร์ 3 ครึ่ง อันนี้ทำตามแบบที่เขา นั่นเลย เข็มเบอร์5กับเข็มเบอร์3 ครึ่ง ตามที่เขาทำของคนใหญ่รูปร่างอวบๆใช้เบอร์3.5ก็เลยกลายมาเป็น เสื้อให้ตุ๊กตา เราก็เลยมาแกะ เพิ่มขนาด ห่วง เพิ่มขนาดห่วงเอาให้ได้ ตามที่วัด ก็เริ่มเป็นรูปร่างแล้ว คิดว่า น่าจะเสร็จก็จะพยายามทำให้เสร็จ